สมุทรสงครามน้ำลือเรื่องเมืองคนกล้า สู้ศึกพม่าห้าวหาญไม่หวั่นไหว ค่ายบางกุ้งมีชื่อเสียงแกร่งเกรียงไกร นักรบไทยชาวแม่กลองก้องปัตตภี ในน้ำมีปลาอุดมสุขสมบูรณ์เศรษฐกิจเพิ่มพูนด้วยสวนลิ้นจี่ มะพร้าวมันน้ำตาลสดรสหวานดี ในนามีเกลือและกุ้งปูปลา คนเมืองสมุทรน้ำใจดีมีธรรมะ เป็นเมืองพระมีอาราม
สวัสดีค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงคราม ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานทำบุญตักบาตร วางผานพุ่ม ถวายบังคม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนำประชาชนจิตอาสาพระราชทานจากทุกภาคส่วน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดผักตบชวา วัชพืช ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดปากง่าม ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ บริเวณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ค่ายบางกุ้ง อำเภอบางคนทีและเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางมาตรวจราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อขับเคลื่อนภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของชุมชนในท้องถิ่น การพัฒนาวิสาหกิจชุมชน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ต่อยอดศักยภาพ และสร้างความเข้มแข็งของชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจระดับพื้นที่ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ภายใต้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมชุมชนแบบมาตรฐานใหม่ New Normal โดยมีนายชนัทบุญสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมคณะให้การต้อนรับ ต่อกันที่ที่ทำการปกครองจังหวัดโดยนายอนุกูลเรือนแก้วปลัดจังหวัดจัดโครงการเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนทุกข์ของราษฎร์คือทุกข์ของเราณวัดคริสต์ในอำเภอบางคนทีมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานส่วนสำนักงานปปชจังหวัดสมุทรสงครามโดยนางวริดาตันบุญเอกผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดจัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้แนวคิดคนไทยไม่ทนต่อการทุจริต มีพลเอกจิรโรจน์กองวารีรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเป็นประธาน นอกจากนี้นายสุพจน์ยศสิงห์คำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีอัญเชิญและเฉลิมฉลองรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาวิชาชีพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรสงคราม โดยวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรสงครามได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นสถานศึกษาที่สมควรได้รับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาวิชาชีพภาคกลางประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นสถานศึกษาเดียวในจังหวัดสมุทรสงครามที่ได้รับรางวัลในปีนี้ ต่อกันที่ภูธรจังหวัดสมุทรสงครามโดยพลตำรวจตรีสุเมธปุณศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจัดกิจกรรมปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนขยายผลเพื่อยึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดตามนโยบายของตำรวจภูธรภาคเจ็ดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานส่วนสำนักงานจัดหางานจังหวัดโดยนางพระธานิตศรีทับทิมจัดหางานจังหวัดจัดวันนัดพบแรงงานณอาคารกิจกรรมวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามโดยมีนายสุพจน์ยศสิงห์คำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานต่อกันที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดโดยนางรัศมีรุจิมานนท์อุตสาหกรรมจังหวัดจัดกิจกรรมการอบรมพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองเป็นมิตรต่อสุขภาพและมอบครุภัณฑ์เครื่องทำน้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองแบบซองให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอำเภอละหนึ่งเครื่องโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามได้เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกพร้อมเชิญชวนให้ทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งพร้อมกำชับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินปลาทูครั้งที่ ยี่สิบสาม ห่างกันหน่อยอร่อยเหมือนเดิมท่องเที่ยวไทยวิถีใหม่ New Normal และเปิดการจำหน่ายสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามส่วนเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามโดยนางรัชดาบุญสะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนางตะเคียนสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานปภจังหวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาลงพื้นที่เยี่ยมและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในตำบลนางตะเคียนซึ่งได้รับความเสียหายจากอัคคีภัยโดยได้มอบเงินถุงยางชีพและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำคณะลงพื้นที่ตลาดปลาสหกรณ์ประมงแม่กลองขอความร่วมมือเจ้าของแพปลาล็อกดาวน์แรงงานต่างด้าวกลุ่มเสี่ยงห้ามออกจากพื้นที่เนื่องจากตลาดปลาเป็นสถานที่ที่มีแรงงานต่างด้าวทำงานเป็นจำนวนมากในแต่ละวันเพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลนภาลัยบุคลากรทางการแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามและฝ่ายปกครองลงพื้นที่ตลาดปลาสหกรณ์ประมงแม่กลองตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองปฏิบัติการลงพื้นที่ทำการตรวจค้นคัดกรองเชิงลึกในการค้นหาประชากรแรงงานต่างด้าวกลุ่มเสี่ยงและแรงงานไทยกลุ่มเสี่ยงที่ทำงานกับแรงงานต่างด้าวโดยทำการสุ่มจากแพปลาละ ยี่สิบ คนรวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ คนเพื่อคัดกรองเชิงรุกเฝ้าระวังตรวจค้นหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลุ่มแรงงานต่างด้าวและกลุ่มเสี่ยงส่วนนายสุพจน์ยศสิงห์คำรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยพันเอกจิรโรจน์กองวาลีรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพร้อมบุคลากรทางการแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรสงครามโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้ารพสตในพื้นที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และเจ้าหน้าที่อสมทำการตรวจค้นคัดกรองเก็บตัวอย่างเชิงรุกเพื่อค้นหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวตำบลแหลมใหญ่ตำบลคลองโคนตำบลท้ายหาดวัดปทุมคณาวาสอำเภอเมืองสมุทรสงครามโดยมีแรงงานต่างด้าวทยอยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานถูกต้องตามกฎหมายเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดใกล้เคียงเราไปปิดท้ายกับบรรยากาศการทอดผ้าป่าทางเรือที่ยาวที่สุดในประเทศไทยกันค่ะ
เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวา มาแต่ของเขาของเราก็ไม่มา กลองยาวเราหาไทยเสียงดังใครเรียกร้องก้องดัง ยิ่งฟังยิ่งฟังเหมือนใจพี่กลังครวญหา ชิงชาบกลับของเหมือนใจพี่ร้องเชิญชวนอยากจะพบหน้านวล อยากจะพบหน้านวลมาสุขสวนเส หา พอถึงเทศกาลงานทำบุญละที่บ้านของเราเถิดเทิงกลองยาวสนุกเกลียวกราวหนักหนา แต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้น
โดยสรุปเนี่ยก็ถือว่า งานประสบความสำเร็จ เพราะว่าเรามีการเตรียมงานในระยะสั้นๆนะครับ แต่สิ่งที่น่าปลื้มปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งก็คือความร่วมมือร่วมใจ ของชาวแม่กลองนะครับทุกภาคส่วนจริงๆนะครับ ในวันนั้นเนี่ยโดยสรุปก็มี เรือที่เข้าร่วมขบวนทั้งเรือพายเรือแจวเรือที่ตกแต่งเป็นขบวนวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เรือยนต์เนี่ย ได้สามร้อยห้าลำ แล้วก็มีเรือของเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยอีกสี่สิบลำรวมแล้วสามร้อยสี่สิบห้าลำนะครับแล้วก็คนที่ร่วมในขบวนนะครับลำละสองคนบ้างกรณีเรือพายนะครับสิบคนบ้างกว่าสิบคนก็มีสำหรับเรือใหญ่ๆนะครับนับรวมแล้วผมเชื่อว่าในเรือลำขบวนนี้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับแล้วก็ส่วนที่มารอเคลื่อนขบวนทางบกนะครับมารำมาแสดงศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็คนที่ตั้งพุ่มผ้าป่ามาแห่ด้วยเนี่ยก็เชื่อว่าไม่ต่ำกว่าอีกห้าร้อยคนรวมๆแล้วคนที่อยู่ในขบวนทั้งทางน้ำทางทางบกเนี่ยกว่า สองพัน คนไม่รวมคนที่ไปรอที่วัดอีกจำนวนหนึ่งนะครับเช่นผู้สูงอายุก็ดีหรือว่าคนที่ไม่สะดวกในการที่จะแห่ขบวนก็ดี ในวันนั้นรวมๆแล้วเชื่อว่าคนที่อยู่ใน งานนะครับรวมๆแล้วกว่า สองพัน คนนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าความร่วมมือร่วมใจเนี่ยทำให้เรือในขบวนเนี่ยเกิดความสวยงามนะครับมีความเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งนะครับ คนที่อยู่รายทางริมฝั่งคลองนะครับที่เป็นเส้นทางผ่านก็มีส่วนร่วมในการมาชมในการมาเชียร์แล้วก็มาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็จำนวนเงินซึ่งจริงๆแล้วในการทอดพระป่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้คาดหมายเรื่องจำนวนเงินมากนักนะครับเราคาดหวังความร่วมมือความสามัคคีแต่เงินที่ได้ก็ไม่น้อยนะครับ รวมแล้วเนี่ย หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันยี่สิบเจ็ด บาทนะครับอันนี้ไม่รวมเงินที่โอนเข้าบัญชีของของกองทุนประชาคมคนรักแม่กลองนะครับก็ถือว่า ได้จำนวนเงินที่มากพอสมควรนะครับซึ่งก็วันนั้นเมื่อทอดพระป่าเสร็จนะครับก็มีการมอบให้กับทางผู้แทนของประชาคมคนรักแม่กลองที่จะนำไปจัดตั้งเป็นกองทุนต่อไปครับ